มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน น้าชายนักเรียนหญิงม.4 สงสัยพนักงานธนาคารระดับผู้บริหาร แอบโอนเงินออกจากบัญชีกว่า 500,000 เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่น่าเห็นใจจริงๆนะคะ เมื่อนักเรียนหญิงชั้นม.4 ในอำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราชถูกดูดเงินเกลี้ยงบัญชีกว่า 500,000 วันเดียว 14 ครั้ง ทั้งที่ไม่เคยกดลิงก์ไม่เคยกดโอนหรือว่ารับสายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แจ้งตำรวจคดีไม่มีความคืบหน้า โดยนางสาวกนกวรรณอายุ 16 ปีนักเรียนชั้นม.4 อาศัยอยู่ที่ปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยญาติๆนะคะ ได้เข้าร้องขอความช่วยเหลือกับสมาคมสื่อมวลชน นครศรีธรรมราชค่ะ โดยบอกว่าเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมาตนเองพร้อมพ่อและแม่ประสบเหตุทางรถทำให้พ่อแม่จากไปทั้งสองท่าน ส่วนตนเองสาหัสนอนในโรงพยาบาลเกือบ 1 เดือน และหลังจากออกโรงพยาบาลแล้วตนเองได้รับเงินประกันและก็พรบจากอุบัติเหตุรวมเป็นเงินกว่า 2,900,000 บาท โดยโอนทั้งหมดเงินเข้าบัญชีของธนาคารค่ะ จากนั้นตนเองนำเงิน 1 ล้านบาทไปซื้อสลากออมสินแล้วก็อีก 1 ล้านบาทไปซื้อสลากธกส.เหลือเงินติดบัญชี 900,000 ซึ่งที่ผ่านมาตนเองใช้จ่ายเกี่ยวกับทุนการศึกษาจนเหลือ 500,000 บาท เพื่อเก็บเอาไว้ใช้จ่ายส่วนตัวแล้วก็ทุนการศึกษาของตนเอง ปรากฏว่าวันที่ 5 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมามีการโอนเงินออกจากบัญชีวันเดียว 14 ครั้ง สูญเงินไปถึง 511,000 บาท เหลือเงินในบัญชีเพียง 800 บาทเท่านั้น จึงเข้าแจ้งความกับตำรวจที่สภ.ปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช และทางตำรวจได้มีการติดต่อสอบถามข้อมูลจากธนาคารออมสินสาขาปากพนัง ซึ่งตนเองตกใจมากเพราะว่าที่ผ่านมาแม้ตนจะมีแอปธนาคารแต่ไม่เคยกดโอนเลยแม้แต่ครั้งเดียว ไม่เคยกดลิงก์หรือไม่เคยเล่นเกมออนไลน์เลย รวมทั้งไม่เคยกดรับสายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ถ้าธนาคารไม่รับผิดชอบอะไร แจ้งความกับตำรวจก็ช่วยเหลืออะไรไม่ได้ ผ่านมา 3 เดือนแล้วอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องนี้ได้ออกมาช่วยเหลือตนเองด้วย ทางด้านนายปรีชาอายุ 33 ปีน้าชายแล้วก็ภรรยาได้พยายามเข้าไปตามหาข้อมูล จากชื่อบัญชีที่โอนเงินไป ชื่อนางสาววราพรพบว่าเป็นนักเรียนมัธยมอยู่ในจังหวัดทางภาคเหนือ ซึ่งแชทพูดคุยสอบถามเรื่องบัญชีดังกล่าวปรากฏว่านางสาววราพรให้การยอมรับว่าเป็นบัญชีของตนเองที่รับเปิดจ้าง ให้กับคนอื่น ได้ค่าจ้างครั้งละ 600 บาทเท่านั้น และไม่ทราบเรื่องที่ถูกนำไปใช้ในการกระทำผิดกฎหมาย เพื่อให้โอนเงินเข้าบัญชี ข้อมูลเหล่านี้ตนเองได้มอบให้พนักงานสอบสวนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ปกติบัญชีของนางสาวกนกวรรณหรือว่าน้องแม็กนั้น หลานสาวของตนเองตั้งใจโอนได้ไม่เกินวันละ 100,000 บาท แต่มีการเปลี่ยนยอดเป็นวันละ 200,000 บาท ซึ่งคนที่เปลี่ยนข้อมูลจะต้องมีรายละเอียดข้อมูลส่วนตัวของน้องแม็ก ตนเองสงสัยพนักงานธนาคารระดับผู้บริหารสาขาปากพนังท่านหนึ่ง ที่เป็นคนจัดการเรื่องของการเปิดบัญชีแล้วก็การรับโอนเงินจากบริษัทประกันกว่า 2.9 ล้านที่หลานสาวตนเองได้รับเมื่อ 2 ปีก่อน เรื่องนี้ธนาคารจะต้องออกมาชี้แจงแต่ที่ผ่านมาตนเองไปตามความคืบหน้าที่ธนาคารหลายครั้งไม่เคยได้พบ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ